เรานี่ที่ทำกันเนี่ยเราไม่เคยขอตังค์อาหรับนะ ถ้าจะให้ก็ให้มาแต่ถามไปแบมือขอไป sorry sorry ถ้ายิ่งจะให้เรามาแล้วจะมาชี้นิ้วต้องสร้างอย่างนั้นมึงเอาเงินไป กูรำคาญ นี่คือพวกเรานะบอกไว้ก่อนนะจะต้องมาชี้นิ้วต้องสร้างอย่างนั้นต้องไอ้นี่อย่างนี้มึงเอามึงไปเลยไปทำที่อื่นไปกูรำคาญ ไม่มีอำนาจเหนือเรานะ บอกก่อนนะ ที่เราทำนี่บริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์นะช่วยกันคนละไม้คนละมือนะเพื่อที่จะปกป้องศาสนาของอัลลอฮ์ไม่ต้องรอตังซาอุดีไม่ต้องรอตังที่ไหนเราถึงกล้าเต็มที่ ไม่มีใครที่จะมาชี้นิ้วเรา ยืนกันด้วยกุรอานแล้วก็หะดีษนี่คือพวกเรานะครับผมไม่มีรายได้นะจากนักดาอีจากทางด้านของซาอุเอามาให้เนี่ยไม่มีนะ ผมไม่มีอาจารย์ฟริดไม่มีอาจารย์คุลอกก็ไม่มีไม่มีใครเลยนะ อย่างซาอุดีเนี่ยเขาจะมีทุนดาอีให้นะเดือน 60,000 กว่านะ น้อยเด้อ ปากอย่างผมกับทางนี้คงไม่เอาหรอก แต่อย่างไรก็ตามมันจะมีเขาเรียกว่าไอ้โม่งคอยเลือกนักดาอีเขาก็จะมีไอ้โม่งเขานะคอยเลือกเราก็ไม่รู้ว่าใคร แต่ก็ไม่ได้ไปว่านะเชิญนะคุณจะเลือกใครอ่ะเป็นสิทธิ์ของคุณ แต่ผมไม่ธุระหรอกนะ ไม่ธุระไม่ได้อยากได้ 60,000 กว่านะนักดาอีที่สถานทูตซาอุดีเขาให้ในประเทศไทยมีตั้งหลายสิบคนนะ ออกมาพูดชีอะห์กันหน่อยเถอะตังรับเข้ามาฝากบอกด้วย ก็มีบางคนเขาก็พูดนะเดี๋ยวจะหาว่าไม่ไปเหมารวมไอ้หลายสิบคนที่ได้ตังคนละ 60,000 กว่านะไอ้ที่ได้ตังนะพูดด้วยนะตังรับเข้ามาไม่ใช่ทำหงองเป็นไก่กินหนังกระติก ฝากด้วย ตังรับเข้ามา 60,000 กว่า ทุกเดือนจะได้รับ ก็นี่แหละนี่เนี่ยพี่น้องครับแต่ว่านักดาอีบางคนเขาก็พูดอ้าวเราก็โอเคผมไม่ได้เหมารวมนะ แต่อย่ารับตังค์เข้ามาแล้วก็ทำเฉยแล้วก็ถ่ายรูปภาพรวมมาหลอกเขาไปกินเดือนเดือนหนึ่งฮารามนะผมบอกก่อนนะให้ชัดเจนด้วยนะครับนักดาอีไม่ใช่นักดาอีสอนแต่เรื่องให้รักพ่อแม่ให้ทำการละหมาดให้ถือศีลอดอย่างเดียวนะห้ามปรามด้วยในเรื่องความชั่วต้องพูดด้วยนะฝากบอกด้วยกันแล้วกันนะเพราะท่านมีความรู้มากกว่าผมเผื่อจะไปถึงท่านด้วย